สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ครับ ที่รับชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้จะพามาเบิ่งเครื่องมือช่างครับ ที่พ่อบ้านครับ ควรมีติดบ้านไว้ครับ เวลาใช้งานนี่ก็จะสะดวกสบายครับ มื้อนี้ก็สิมีมาแนะนำนี่ก็จะมีเลื่อยวงเดือนครับ ผมจะแนะนำเป็นรายตัวไปก่อนครับ จึงจะมาเว้าถึงรายละเอียดครับ ก็จะมีเลื่อยวงเดือนครับ เป็นหินเจียครับ เป็นสว่านครับ สว่านน้อยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ถัดมาก็บ่สำคัญปานใดครับ ก็เป็นสว่านกระแทกครับ แล้วก็จะเป็นตู้เชื่อมครับ ตู้เชื่อมนี่ก็เวลาซ่อมแซมครับ งานซ่อมแซม ซ่อมแซมวัสดุ เป็นเครื่องมือทางการเกษตรครับ เป็นเชื่อม งานเชื่อมเล็กๆ น้อยๆ ครับ ตัวนี้ก็มีมาแนะนำ ก็ควรมีติดบ้านครับ มันก็เวลาใช้งานนี่ก็สะดวกสบายครับ ตัวนี้เลื่อยวงเดือนนี่ก็ราคานี่ก็บ่ต้องแพงครับ เดี๋ยวนี้นำท้องตลาดนี่ก็เยอะครับ ในทางอินเทอร์เน็ตก็ราคาถูกครับ ก็พอมีซื้อติดบ้านไว้ครับ เวลาตัดไม้เล็กๆ น้อยๆ นี่ก็ใช้เลื่อยก็จะเมื่อยครับ ตัวนี้ก็จะทุ่นแรงครับ ประหยัดแรง เอาราคาพอประมาณครับ บ่ถึงกับว่าซื้อแพงครับ ตัวนี้ ตัวที่สองนี่ก็จะเป็นลูกหมูครับ หรือว่าหินเจีย ตัวนี้ของผมนี่ ผมก็ใช้มาโดนแล้วครับนี่ ตัวนี้ซื้อมาประมาณ 3 ถึง 4 ปีครับ ราคาก็ 600 กว่าบาทครับ ตัวนี้ราคา 600 กว่าบาท ก็ตัวนี้ใช้ก็จะใช้งานดู๋ครับ จะเป็นหินเจียกับสว่านครับ จะเป็นตัด เป็นเจาะ เป็นเจีย ลับคม หรือว่าจะตัดเหล็กครับ ตัดชิ้นงานเล็กๆ น้อยๆ ครับ ตัวนี้สว่านนี่ก็ไปเจาะเหล็กเจาะไม้ครับ ไว้ยิงสกรูครับ สว่านนี่ก็ราคานี่ก็ตามท้องตลาดครับ ราคาก็บ่แพงครับ 500-600 ก็มี ก็ถือว่าพอใช้ครับ ราคานี้สามารถใช้งานได้จริงครับ แล้วก็ทนทานครับ เฮาใช้นำบ้านนำเฮือนนี่ เฮาบ่ได้ใช้งานหนักก็จะอยู่ได้โดนครับ อายุการใช้งานของเพิ่นนี่ก็โดนครับ บ่ได้ใช้งานแบบหนักๆ ครับ ตัวต่อมาก็ถ้ามีงานเจาะปูนเจาะหยังก็เป็นงานกระแทกก็หยังก็สามารถใช้ได้ครับ ก็ราคาบ่แพงครับ พันต้นๆ ครับ ตัวนี้สั่งทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ ก็สามารถใช้งานได้ครับ ตัวนี้ควรมีติดบ้านไว้ครับ ถ้าเป็น พ่อบ้านอยากซ่อมแซมครับ ตัวนี้ก็สามารถมีไว้ครับ ก็ถือว่าจำเป็นอยู่ครับ แล้วก็ตู้เชื่อมครับ ตู้เชื่อม เดี๋ยวนี้ก็ราคาบ่ถึงพันก็มีครับ สำหรับตู้เชื่อม ก็มีไว้ครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสามสี่ถึงห้าอย่างครับ ก็มาแนะนำครับ เพื่องานซ่อมแซมครับ งานบำรุงรักษาสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านเฮาครับ ก็จะเป็นนอกเหนือนั้นก็จะเป็นพวกค้อน พวกประแจ พวกคีมครับ ไขควงเช็คไฟครับ ไว้เช็คงานเล็กๆน้อยๆครับ ซ่อมแซม เฮ็ดงานนำบ้านเฮาครับ ก็มาแนะนำครับ ก็อยากให้มีติดบ้านไว้ครับ สำหรับพ่อบ้านของเฮาครับ สำหรับเครื่องมือก็บ่ต้องซื้อราคาแพงครับ ราคาถูกๆ อย่างเช่นหินเจียตัวละ 200-300 ทางอินเทอร์เน็ตก็ใช้งานได้คุ้มครับ ใช้งานได้ดีคือกันครับ เพียงแต่อยู่กับการใช้งานของเฮาครับ มันจะอยู่ได้โดนได้ หรือว่าได้สั้น อายุการใช้งานได้สั้นได้ยาวนี่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเฮาครับ มันร้อนเฮาก็หยุดพักมันก่อนครับ ตานี่ก็ทุกอย่างนั่นแหละครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานครับ แล้วก็การดูแลบำรุงรักษาครับ ก็มื้อนี้ก็คิดอยากจะมาเฮ็ดคลิปแบบนี้ครับ อยากจะมาให้พ่อแม่พี่น้องครับ ได้มีติดบ้านไว้ครับ เวลาใช้ก็จะสะดวกสบายครับ มันก็ดีกว่าเฮาไปจ้างช่างเขามาเฮ็ดครับ เล็กๆน้อยๆเขาก็คิดเอานำเฮา ก็เสียเงินเสียทองเฮาไปครับ แนวใดเฮาได้เฮ็ด ได้เฮ็ดเอง ได้จับ ได้สัมผัสดูนี่ก็ มันก็จะคุ้นมือครับ เวลาเฮาเฮ็ดเฮาหยัง มันก็จะได้ผลงานออกมาตามที่เฮาต้องการครับ ตัวนี้หลักๆคือตัวนี้นะครับ เป็นได้ผลงานที่เฮามัก เว้าง่ายๆครับ ตัวนี้ ดีกว่าถ้าไปจ้างเขาเฮ็ด คือจั่งเชื่อมเหล็กนี่ครับ เฮาบ่มีตู้เชื่อม ไปจ้างเขาเชื่อม เขาก็จะเอานำเล็กๆน้อยๆ เขาก็ 40 ถึง 50 บาท บางเทื่อเขาก็อาจจะเชื่อมให้บ่ดี หรือว่าเชื่อมดีมา แล้วเฮาอยากเจียลบคม หรือว่าอยากตกแต่งใส่หินเจียเจียนี่ ถ้าเฮาบ่มี เฮาก็จะเสียเงินเพิ่มอีกครับ ตัวนี้ก็จะเป็น การแนะนำครับ สำหรับสว่านนี่ก็เจาะไม้เจาะหยังครับ งานซ่อมแซมครับ บำรุงรักษา อย่างเช่น เปลี่ยนกลอนประตู หรือว่าจะยิงน็อต ยิงน็อตเจาะหยังก็ ตัวนี้ก็สำคัญครับ สำหรับสว่านครับ ราคาก็บ่แพงครับ พอมีติดบ้านไว้ครับ ซื้อทางอินเทอร์เน็ตนี่ เดี๋ยวนี้เขายิ่งขายเป็นชุดเลยครับ มีเลื่อยวงเดือนครับ หินเจีย สว่านสามตัวนี่ ราคานี่ประมาณพันต้นๆ ครับ ตัวนี้ก็เป็นที่แนะนำครับ ก็ซื้อมาไว้นี่ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ ใช้งานยาวๆ เลยครับ เพียงแต่การใช้งานของเรานี่ก็เลือกใช้งานครับ งานหนักงานอันนี้ก็ค่อยใช้มันไปครับ เพราะว่ามันจะอยู่ได้โดน ของผมก็ราคาบ่แพงครับ ก็ใช้งานได้โดนครับ บางโตก็เป็นของมือสองครับ เอามาซ่อมใช้งานก็ดีอยู่ครับ ดีกว่าซื้อใหม่ เงินเฮาบ่หลายครับ ก็เว้ากันตรงๆ นี่นะครับ มันก็บ่ดีสู้ของใหม่ดอกนะครับ แต่ว่ามันก็การใช้งานมันก็ทนทานคือกันครับ เพียงแต่ขึ้นอยู่กับเฮานี่นะครับ ผู้เฮาใช้งาน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ แก่พ่อบ้านของเฮาครับ ที่อยากประดิษฐ์ประดอยคือผมครับ อยากมีติดบ้านติดเฮือนไว้ เวลาจำเป็นครับ อยากใช้เล็กๆ น้อยๆ ก็บ่ต้องขับรถไปจ้างเขา เสียเวลา แล้วก็เสียเงินเสียทองนำครับ สู้ซื้อติดบ้านไว้บ่ได้ครับ ตัวนี้ เวลานั้นถ้าไปยืมเขาก็ ถ้ามันตายมาก็บ่คุ้มค่าครับ กับเงินที่เฮาเสียไป ก็มีประมาณนี้แหละครับ ถ้าผมได้อธิบายหรือเว้าพูดผิดหยังไปก็ต้องขออภัยครับ ไว้ ณ ที่นี้ครับ เพราะว่าก็อยากมาแนะนำซื่อๆ ครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็จั่งค่อยเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ